<laughs> สวัสดีทักทายฮะ <laughs> ต้องทำยังไงกิกกี้ ทำงี้ได้ไหม <laughs> เอ้า ก็เขาบอกให้ตลกมั่ง มีทุนหนึ่งพันบาท ใช้งบสิบบาท <laughs> อ๋อ เขาจ้างห้าพันฮะ เวิร์กพอยต์จ้างไปห้าพันอ่ะ เล่นไปห้าแสนอ่ะ เอ้า ก็สเก็ตบอร์ดล้มอ่ะ สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าล้มอ่ะ ก็เขาจ้างไปห้าพันบอกเสียตาหลบไปก่อน เดี๋ยวผมจะตวัดกลับ ปุ๊บตวัดจากสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ากลับปุ๊บ ล้ม <laughs> อ๋อ มันล้มจริงฮะ ไม่ใช่มุก อุ้ยไม่ได้ดราม่า ก็เขาจ้างห้าพันน่ะ เล่นห้าแสนน่ะ แหมเขาบอกให้ไปเล่น เขาไม่ การแสดงคือการไม่แสดงครับ ลุงกิกกี้ <laughs> อะไรนะ